ของเงินปีนแล้วรถแตกออกจากกันมุนอุ้ยปุ้ย
ค่ะ คือแม่นางนี่จะเป็นเลขความฝัน
จ้ะ
เป็นความแบบว่าคล้ายๆว่าปู่เพิ่นมาสื่อมีเส้นจั่งซี้เนาะค่ะถูกดู๋บ่ค่ะ
จ้ะ แม่น ถูกดูอยู่เด้
นั่น
ว่ามันบ่บาจักงวดอยู่เด้
บ่บาจักงวดเลย
แม่น
ปาด
ว่ามันบ่บาจักงวดอยู่
ต่องวดนี่เพิ่นมาบอกจั่งใดก่อค่ะ
เพิ่นบอกว่าเป็นว่าจะไปตีหยังให้มันยากว่าซั่นว่า
อืม
ซื้อเอาไปโลด038ว่าซั่นต่องวดนะ
แม่นผู้ใดล่ะมาบอก
ผู้เก่าผู้เพิ่นเสียไปแล้ว
โอ้ผู้หญิงบ่จ้ะ
ผู้ชาย
เพิ่นเสียไปแล้ว แต่ว่าเป็นญาติกันบ่ค่ะ
แม่น เป็นเพื่อนร่วมงานกัน
โอ้หมู่ร่วมงานเพิ่นเสียไปแล้ว
แม่น
แต่ว่าเพิ่นมาบอกเลข
เสียไปหลายปีแล้ว แม่นเพิ่นเที่ยวมาบอกเรื่อยอยู่
บอกตัวใดก็
อือ
038
038
ไปซื้อเอาโลดว่าซั่นไปหาตีมันหยังยากแนวสมัยเฮ็ดงานร่วมกันเพิ่นก็มักซื้อจั่งซี้นะเคยว่าเคยืเว้าหยอกกันนะเพิ่นเป็นรุ่นพี่เฮ็ดงาน
อ ม ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นหั้นเป็นลูกน้อง
อืมโอ้เพิ่นบอกคักอยู่เดะเนาะ
เออเพิ่นบอกมาแทบทุกงวดอยู่เดะ
ให้ไปซื้อเอาโลด
ไปซื้อรถอย่าไปหาตีมันยาก038หั้นว่าซั่น
038 ออกของเพิ่นบ่ล่ะ
อันงวดนี้แหนะแต่ว่าทุกงวดเพิ่นบอกก็ถูกอยู่ถูกทุกงวดอยู่เพิ่นนั่นโดดๆมาเทื่อหนึ่ง
อืมเป็นเพื่อนร่วมงานถ้ามานี่มั่นใจเลยแม่นบ่ค่ะแม่นาง
โดดๆมาเทื่อหนึ่ง แม่นคันเพิ่นมาคือมั่นใจโลด
อืม
ทะเบียนรถที่
3061
ทะเบียนรถนี่ทวนอีกแหน่ค่ะฝันจั่งใดก็ทะเบียนรถ
30
ฝันว่ามันขับไปจะขับไปไสนำทางไปนี่ล่ะ
อืม
มันรถไปมื่นมื่นบัดนี้มันรถตีกลับ ตีหัวกลับขึ้นมาบัดนี้รถแตกออกจากกันกระจุยกระจาย
อืม ทำว่า
เจ้าของเลยมานั่งไห้อยู่บัดนี้ไห้ล้อไห้ลองอยู่ <laughs> เมื่อคืนเนี่ย
สิบ่ออกตัวกลับซะบ่หั้นนี่
คืน จังว่า
คือฝันจั่งซั้น
มันสิตีหัวกลับมันสิมา91บ่จั่งซั้นเดะเดี๋ยวนี้91 90บ่ซั้นดอก
เอ้า คำว่าหัวมันนี่สิเป็นตัวใดซะ
เออนั่นล่ะแล้วเพิ่นน่ะ
ทางหน้าเลขหน้าบ่ฮึ30นี่บ่ฮึ
ตัวกลับนี่ก็สัญญาณว่ามันตีกลับนี่ย้านมันสิบ่กลับมา91บ่จาก61ซั้นเดะ
หรือ โอ้มันสิกลับแบบนั้น
นั่น91
ตีหลังคากลับ
ตัดตัว
มันตีกลับนะมันตีกลับเลยนะมันมื่นมันมื่นนะคือเราขับรถไถลแม่นบ่ไหลรถตีกลับมาบัดนี้รถแตกออกจากกันจั่งซี้น่ะเจ้าของรถไปนั่งไห้อยู่
อืม จ้า อืม
<laughs> ไห้แล้วแต่ว่าคันว่ามันก็สิมาหรือสิมาก็อั่นตัวเก่า61อีกซั้นดอกว่านี่ 61 91ไปนี่ล่ะ
เออ ถ้าเป็นแม่นางตีล่ะ
ถ้าแม่นี่ตัดเอาตัวได้แน่นะครับ
คันตัดก็คือตัด 9161 แม่นกับ90
เท่านี้แม่นบ่ครับ
อืม
มีเท่านั้นล่ะ
190
จ้ะเพราะว่าอัน038มันก็มีอยู่แล้วเนาะ30เนาะแต่ว่า
ทะเบียน 3061
FC เพิ่นสิตัดเอาเนาะคันมันสิตัดให้มันสิหลายโตเนาะ
เอ้าแม่
มักไผมักมัน
บาดนี้สังเกตเห็นแล้วเด้บาดนี้
นะ
เลขฝันรอบแรก038ทะเบียนรถก็มี30ฝันก็มี03 บ่แม่นออกตัวกลับ
ก็นั่นแหละ ก็จั่งว่าตั่ว ก็นะ
3003อีกบ่หั้นนี่
จั่งว่ามันก็อยู่ในหั้นล่ะแล้วแต่
เออ นี่ๆๆแม่น
มักไผมักมันเนาะคันสิ หาให้ก็สิหลายโพดมักตัวใดก็จัดเอา <laughs> ผู้ใดมี
แต่ว่าแม่ตีว่าอั่น61นี่มันสิเป็น91
แม่นแต่ว่าแม่นี่มัก91 91กับ61เนี่ย
91 61ตัวมักเลยล่ะ
จ้ะ แต่ต้นมักแม่มีเท่านั้นน่ะแต่คันว่าเลขนี่ก็มี38
ตัดให้เมื่อคู่ตัวแล้ว 38 ตัวมัก
แม่น จ้ะสามชุดนี่ล่ะมักที่สุดเลย
ตัดเด่นเอาในหันเนาะ
แม่นอยู่ในหั้นล่ะ
38
ตัวที่เพิ่นมาบอกไว้ก็สิ
กับตัวใดก็แม่
นะ38กับ61 91เพราะว่าคันฝันเกี่ยวกับรถนี่มันสิมาเลย
38 61 91
ทุกเที่ยเลยนะ เห็นว่าชุดอัน16คือกันเด้
อืม
ก็ฝันว่าเขามาตำไทย
อืม
อ๋ออีหลี16ว่าหั่น วันกันบ้านคู่น่ะ
0 90
ครับ
มั่นใจเลยบอกว่าไผมาก็บอกเลยมันมากินข้าวนี่แม่ได้แต่ได้ซื้อรถ64 61ซั่นดอก16ซื้อเท่านั้นล่ะบ่ต้องซื้อหลายโตซั่นดอกว่าให้เพิ่น
อืม
ออกอีหลีอะ <laughs> เพิ่นก็มาหา
อืม
<laughs> เพิ่นลางคนก็โทรมา
ไผมาบอกเบิดแม่นางบ่แพง
บอกเบิด บ่แพง โทรมาก็บอก
พ่อพ่อ
โอ้โทรมาก็บอก
เข้าไป
ทางหนองบัวลำภูโทรมาก็
ยูทูบ
มา
บอกเพิ่นก็อัน
โอ้เบอร์โทรเบอร์เดียวกันกับอันพ่อเพชรเนาะจ้า
แม่นเพิ่นก็โทรมาก็บอกเพิ่นไปเลยเออบอกไปเลยซั่นดอก เดี๋ยวกันเพิ่นก็ให้ค่าข้าวต้มขนมมา
ค่ะคัน เอา ผู้ใดสิมาอุดหนุนไก่ย่างอันบอกพิกัดแน่จ้าแม่บัดนี้
อืม ผู้อั่นทางอันสกลนครสว่างเพิ่นก็ โทรมามื้อใกล้เลขออกเพิ่นก็ได้เพิ่นก็มานำอยู่เด้อเดี๋ยวอั่นเอาให้ค่าข้าวต้มดอกเพิ่นก็นั่นมา
อ่า จ้า
หมดเลยก็ได้เสีย
อืม
บอกพิกัดร้านได้แม่อ่า
บอกพี่กัดร้านได้แม่
เอายกให้น้ำได้แม่บอก
พี่กัดร้าน
ไก่ย่างส้มตำ
พิกัดน้ำ
เออ
ลาบต้ม
พิกัดนี่ละส้มตำยังฟังน่ะ
อันมือบัง
ปักหมุดมาโลด
มือบังเลขทั้งใต้
ปักหมุดว่าจังไหนก็แม่
ส้มตำไก่ย่างนี่อุดรนี่แหละ
ส้มปักหมุดมาเลยว่าซั่น
อุดรส้มตำไก่ย่างนี่ละลุงเพชรนี่ละ เพิ่นนั่นเฮ็ดปักหมุดไว้อยู่
ดังอยู่ในย่าน
ไก่ย่างลุงเพชร
ไก่ย่างลุงเพชร
นี้ว่าซั่นเถาะ
จ้า
อืม
ดังอยู่ดอก
ดังอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น
กินข้าวแล้วบอกเลขพร้อม
ไก่ย่าง
แม่น
ถือเลขพร้อม
ไก่ดีนะที่มาก่อนคันไก่มามือบ่ได้นั่งเว้านำดอก
เป็นหยังค่ะ
แขกหลายเพิ่นมาถามแล้วก็ไป
มาถามเลขบ่แม่
มาถามเลข
แม่นมาถามเลขแล้วก็เพิ่นก็มากินข้าวถามเลขก็ไปบ่ได้มานั่งเว้านำดอก
โอ
เอาแม่แยก
้
แต่มื้อนี้
มาทางนี้จักหน่อยนะครับ
แต่มื้อนี้ก็ยังอยากกินอยู่นี่เริ่ม้
โอ
เนาะเออ
มาแล้ว เรื่องข้าวบ่มีให้กินน่ะไป
เอา เอา
<laughs> ไก่
แม่ตัวมักตัวชอบตัวใดก็ครับ
916138
916138 แม่นางไก่ย่างนะครับ
จ้า จ้า
มาอุดหนุนได้เนาะค่ะฝันกะคิ้ว
จ้า เด้อ
ให้ทุ่มตัวใดก็แม่
916138
สามหาง
จ้าสามหางขนาด
อ่า
เด้อ ฟังนี่
คือมากินข้าวแล้วก็ถามเลขได้อันแม่นางบ่หวงนะจ้า
จ้า คันมือใกล้ๆมือน่ะนั่นคันสิมาถ่ายทำนี่บ่ได้ดอก
เป็นจั่งใด
ตัวมักตัวชอบตัวใดก็แม่
91 61 38
มีเท่าไรจัดไปเลยบ่แม่
แม่น
ทุ่มไปเลย1
ทำไปเลย
91 61 38
จ้า
16 กุมภาพันธ์เด้อพี่น้อง
จ้า 16 กุมภาเด้อ
มีตัวทุ่มหมดมีบ่ครับ
โอเคแล้วแม่
ฮะ
ตัวทุ่มหมดมีบ่ครับ
อันนี้เท่านี้ล่ะสามหางนี่ล่ะจ้า
ทุ่มมันมีแล้วเนาะ
เอาลงซะบัดนี้
จ้า
ทุ่มแล้วแม่นบ่
จ้า
สามโตวก็มีหางเดียว
จ้าเท่านี้ล่ะ
38ส่วนมากเข้า3หรือเข้า2ล่ะแม่
ก็เขาสองทางเที่ยวกับสามมีเที่ยเดียวเท่านั้น
อืม
สามมีที่หนึ่ง แต่เพิ่นผู้เพิ่นตายแล้วมาน่ะสามเขา
อืม
แต่ว่าไอ้โดนแล้วเพิ่นพาได้มาของก็มาเมื่อคืนมาแต่ตองวด
อืม
แล้วเพิ่นก็มา
เออ ผู้เพิ่นเสียนี่เป็นเสี่ยวกันบ่จ้า
เพิ่นเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่กรุงเทพ
กระดาษเลขน้ำเพิ่นมัน
เพิ่นเกิดอุบัติเหตุตาย
อืม โอ
เพิ่นอายุเพิ่น35
้
ปี
เพิ่นเสียโดนแล้วบ่ค่ะ
ห้อย10 20กว่าปีแล้วเด้
ป๊าดเพิ่นยังนำบอกเลขอยู่หั้น
เพิ่นมักเลขนำกัน
<laughs> เพิ่นมักเลข
นี่บ่ แสดงเพิ่นข้อเดียวกับเจ้า
แม่นข้อเดียวกัน
ก็เดียวกันเออ
เพิ่นบอกตัวใดก่อนแม่
สามไอ้สามไอ้038ที่แรกนะ
เออผีมาบอกน่ะ038
เออ
ป๊าด
แต่ว่าพ่อแง่อันเว้าให้พ่อแง่นั่นฟังอัน
เออ
เนี่ย ผีบอกหนคนบอกขึ้นเด้ออีมึงเด้อว่าซั่นน่าฉันไปซื้อแต่ลอตเตอรี่038 ผีบอกหนคนบอกขึ้นเด้อว่าซั่น
มันสิขึ้นตัวใดล่ะบัดนี้
มึงโอ้ยหลายตัวเลยดอกพ่อแง่
<laughs> มันสิไปบ่ไหวเนาะ <laughs>
ตัด มึงสิไปบ่ไหวมึงซื้อ 3เกตนำแน่เด้อว่าซั่นผู้ขายลอตเตอรี่ก็ได้ว่าแม่นเจ้าอยากขายลอตเตอรี่บ่เนาะว่าซั่นดอก
โอ้ เออ <laughs>
เอ้าเพิ่นว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นเด้อ
เหมาแผงไว้แล้ว38 038นี่คือจัดหนักแล้วว่าซั่นเถาะ
เออเออไปหาซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้ว
โอ้แต่ว่าก็เลขงามอยู่ค่ะพี่น้อง
แต่ต่องวดแล้ว ค่ะ
เลขสวยนะคะ
ค่ะ
โชคหมานแล้วเนาะบาทนี้
เพราะว่า เพิ่นเนี่ย
โชคดีได้มาพ้อ
โดนๆเพิ่นจังมาหาเทื่อนึงแปลก
แม่นางเนาะค่ะ
แม่น โดนแล้วเพิ่นบ่มา
โดนน่ะเด้บ่ได้มาพ้อกันแต่ว่าหลายปีเนาะ <laughs> บ่ค่อยได้กายเส้นนี้
แม่น <laughs> แต่เพิ่นมายามใดมันแม่นอยู่หั้นนะ
เออ
มันมายามใดมันแม่นอยู่
มันสิเข้า
เพิ่นมา
อืม
สามโตโลดติคันผีมา
หาน่ะ เพราะว่ามันเข้ารอบเพิ่นตายแล้วเดะ
อืม
ครบยามเวลาเนี่ยเพิ่นตาย
เพิ่นตายปีกายนี่บ่
อืม
บ่ว่า20กว่าปีแล้ว
20 ปีแล้วว่าซั่น
ตั้งแต่อยู่กรุงเทพ
คันเพิ่นมาบอกนี่แม่นเลยบ่แม่
แม่น เพราะว่าสงนี่ล่ะว่าสิไปเฮ็ดมีบุญหาเพิ่นอยู่ล่ะ
อืมถืกงวดนี้เนาะ
สงสัยเพิ่นสิอยากได้เนาะ
อืม ค่ะ
อยาก